ห้าร้อยบาทสตาร์ทใช่ไหมฮะ
สตาร์ทห้าร้อยเลยไปจนถึงเจ็ดร้อยแปดร้อยเลย
ความพิ
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ
เศษยังไงครับเนี่ย
อ่าพิเศษดูนะนี่ข้างหลังนะปีนี้จะเป็นปีที่มันเยอะมากผิดเยอะมากเหรียญสิบบาทแบบนี้ปีสามสองแต่
ซื้อพอปีเหรอครับ
ไม่ได้ซื้อเพราะปีแต่ว่าปีนี้มันจะผิดพลาดเยอะอ่าผิดพลาดยังไงมาดูข้างหน้ากันอ่ะเห็นไหมดูเหรียญสิบตรงเนื้อทองเหลืองอ่ะมันมีเนื้อนิกเกิลสีขาวเกินเข้าไปเห็นไหมมันพิมพ์เนื้อเกินเนื้อผิด
อ๋อ
ทับเข้าไป ถ้าผิดแบบนี้สีขาวแบบนี้นิกเกิลเข้าไปในเนื้อทองเหลือง แบบนี้รับซื้อสตาร์ทเริ่มต้นห้าร้อยบาท อ่า
ถ้าแบบเกินมาเยอะๆหน่อยล่ะ
ถ้ายิ่งเกินเยอะเป็นพัน
เป็นพันเลยนะ
อันละเป็นพันสวยๆเป็นพัน หายาก ถามว่าหายากไหมหายากแต่ถามว่ามีเจอได้ไหมอันนี้มีเจอได้จริงในปี
เจอเยอะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะเจอเยอะ
อืมโอเค
อ่าดูให้ดีๆครับมีตังค์ใช้แน่ๆอ่าห้าร้อยถึงหลักพันหาได้จริงๆอ่าไม่ได้มโนอันนี้หาได้จริงลองดูกันนะครับมีเอามาเลยผมรับซื้อ
ห้าร้อยถึงหลักพันเลยนะฮะ โอเคครับ
ซื้อจริงจ้า
ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ ไลน์ แอท บุรินทร์แปดแปดแปด หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีค หรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซนเตอร์ ชั้นหนึ่ง ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ